ดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการทำงานของโหมดนะคะ ว่าเรามีทั้งหมด แปด โหมดการทำงานเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีโหมดอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะปรับโหมดเนี่ยนะคะ เราต้องมาปรับก้านสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะคะ ก้านสวิตช์ตรงนี้นะคะ จะยุ่งกับเขาก็ต่อเมื่อปกติก้านสวิตช์ตรงนี้จะเป็น off นะคะ ถ้าเกิดเราเป็น on เราถ้าเราจะปรับเราต้องปรับมาเป็น on นะคะ ถ้าเราจะปรับโหมดนะคะ เราต้องมาปรับมาเป็น on นะคะ แต่ถ้าเราไม่ไม่ปรับโหมดเราก็อย่าไปยุ่งกับเขานะคะ ก้านสวิตช์นี้อ่ะพอปรับเป็น on ปุ๊บเนี่ยเอ่อหน้าจอจะขึ้นขีดสามขีดแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ โหมดที่หนึ่งนะคะคำว่า A ก็คือช่องที่หนึ่งนะคะเอ่อตอนนี้เป็นปริมาณผงกาแฟ ตอนนี้เราตั้งไว้ สี่จุดห้า นะคะ ถ้ากดเราอยากจะรู้ว่าน้ำเท่าไหร่ก็กดซ้ำไปที่โหมดตรงนี้เอ่อเอสเปรสโซ่อีกทีหนึ่งก็เป็นน้ำอ่า A ก็คือผงเลข N N แบบนี้ก็คือน้ำนะคะ ผงก็ สี่จุดห้า น้ำ หกจุดห้าอ่าส่วนช่องที่สองก็คือ B B ก็คือช่องที่สอง ตอนนี้เราเป็นคาปูเราก็ตั้ง สี่จุดห้า น้ำ หกจุดห้า นะคะอ่าช่วงที่สามเป็น C C ก็คือโกโก้นะคะ เราตั้ง สี่จุดแปด น้ำ หกจุดห้า แต่ถ้าวันหนึ่งคนที่แบบเอ่อเอาช่องคาปูเนี่ยเป็นช่องชาเขียวนะคะ ก็ปรับแค่สี่พอนะคะอ่าก็น้ำก็ หกจุดห้า เหมือนเดิมนะคะอ่านี่คือโหมดที่หนึ่ง ต่อไปโหมดที่สองนะคะ เป็นโหมดจำนวนเงินนะคะจำนวนเงินของเรามีสองแบบนะคะ มีแบบทานฟรีก็คือศูนย์บาท กับจำนวนเงินก็คือมีตู้สิบบาทก็เป็นสิบบาท ตู้กัญชาก็เป็นยี่สิบนะคะ แบบนี้ก็คือเราตั้งไว้ยี่สิบคือตู้กัญชานะคะอ่าต่อต่อไปโหมดที่สามนะคะ โหมดที่สามนะคะ เป็นโหมดการทำงานของอ่าเขาเรียกว่า อ่าการที่ว่าลูกค้าเนี่ยขายได้กี่แก้วนะคะ เป็นการเช็คจำนวนแก้วนะคะ ตอนนี้แก้วของเรานะคะเราก็เช็คอันนี้ได้กี่แก้ว อันนี้ได้กี่แก้ว อันนี้เราเช็คไป อันนี้ได้กี่แก้ว เราสามารถเช็คได้นะคะ ถ้าเราจะ delete แล้วก็กดค้างไว้นะคะ ค้างไว้ประมาณสองนาทีนะคะ ให้มันเป็นมันขึ้นศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วเราก็ปล่อยออกมา นี่คือการ delete แก้วนะคะ แก้วนี้จะอยู่ได้ประมาณเลขเก้าเก้าเก้านะคะ ถ้าเลยเก้าเก้าเก้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะไม่นับให้เรานะคะ อันนี้คือโหมดที่สามนะคะอ่าต่อไปโหมดที่สี่นะคะ โหมดที่สี่คำว่า เอ ซี หนึ่ง นะคะ เอ ซี หนึ่ง เราสั่งให้แก้วตกลงมานะคะ ถ้าวันหนึ่งเราจะเอาแก้วเอาไปตั้งเองคือแก้วนอกนะคะ คือไม่ได้เอาแก้วไหนแล้วก็ตั้ง up เป็น เอ ซี สอง นะคะ แต่ตัวนี้เราเป็น เอ ซี หนึ่ง ก็พอนะคะอ่าต่อไปอันนี้โหมดโหมดอันนี้คือโหมดที่สี่นะคะ เอ ซี หนึ่ง คือโหมดที่สี่ ต่อไปโหมดที่ห้าก็คืออุณหภูมินะคะ ตอนนี้เราตั้งไว้ แปดสิบ องศานะคะ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวนะคะ เราอาจจะ up เป็น up เป็น แปดสิบห้า ก็ได้นะคะ ตอนนี้หน้าร้อนก็เอาแค่ แปดสิบ พอนะคะ เสร็จแล้วก็โหมดที่หกนะคะ เป็น ไอ เอ็น สอง ไอ เอ็น สอง ก็คือเราใช้ปั๊มน้ำดูดขึ้นมานะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยากจะใช้ปั๊ม เราอาจจะใช้ถังข้างบนเทลงไป แล้วก็ ปรับเป็นหนึ่งเป็นสองนะคะ เป็น ไอ เอ็น สอง เออ ไอ เอ็น หนึ่ง นะคะ ถ้า ไอ เอ็น สอง ก็คือว่าอ่าเป็นปั๊มน้ำ ถ้า ไอ เอ็น หนึ่ง ดาวนะคะ ก็เป็นเราเทน้ำเองนะคะ อันนี้คือโหมด อันนี้คือโหมดที่ที่หกนะคะ ส่วนโหมดที่เจ็ดนะคะ ก็คือเป็นโหมดตัวนี้เป็นโปรแกรมของเครื่องนะคะ อย่าไปยุ่งกับเขานะคะ เป็นเลขสิบนะคะ ที่บริษัทตั้งไว้นะคะ ส่วนโหมดที่แปดนะคะ เป็นปุ่มเป็น D ขีดศูนย์นะคะ เราอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ นี่เป็นโปรแกรมของเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีแค่แปดโหมดการทำงาน พอเสร็จเสร็จปุ๊บเราก็กดอีกทีนึงให้เป็นขีดสามขีดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปรับตรงนี้นะคะ ให้เป็น off นะคะ พอปรับเป็น off ปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะกดปุ่มนี้ได้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปุ่มนี้นะคะคือการตั้งเซตการทำงานนะคะ ถ้าเราปรับเป็น off ปุ๊บเราจะกดได้แค่สามปุ่มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราตั้งโหมดเนี่ยเราต้องปรับไปเป็นปรับไปเป็น on แต่ถ้าเราเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องปรับไปเป็น off ทุกครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าลืมแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะมากดอะไรไม่ได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ